อภัยให้ผู้อื่นคือการปลดโซ่ตรวนออกจากใจเราเอง ถ้อยคำสั้นๆประโยคนี้ ฟังเหมือนเรียบง่าย แต่แท้จริงแล้วซ่อนพลังยิ่งใหญ่ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตของเราได้ ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ตรงนี้ อย่าปล่อยให้พลังดีๆผ่านไปเฉยๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเปิดประตูบุญประตูโชคลาภให้ไหลเข้ามาในชีวิตคุณ ทุกหนึ่งการกดไลค์คือการรับพร ทุกหนึ่งการกดแชร์คือการส่งบุญ ทุกหนึ่งการกดติดตามคือการเชื่อมพลังจักรวาลเข้าหาคุณโดยตรง ขอให้ผู้ที่กดในวินาทีนี้ ชีวิตพบแต่ความรุ่งเรือง เงินทองไหลมาไม่ขาดสาย สุขภาพแข็งแรงครอบครัวเป็นสุข และโชคใหญ่มาเคาะประตูบ้านคุณในไม่ช้า พิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่าฉันให้อภัยและปลดปล่อยใจ เพื่อประกาศต่อจักรวาลว่าคุณพร้อมแล้วที่จะรับพลังแห่งความสุขและโชคลาภพรหมหาญ เพราะอะไรหรือ เพราะในทุกครั้งที่เราถูกกระทำถูกทำร้ายถูกหักหลังหรือถูกเอาเปรียบ ใจของเรามักจะสะสมความโกรธ ความเจ็บช้ำ ความคับแค้นไว้ เหมือนเราแบกหินก้อนใหญ่ไว้บนบ่า เหมือนเราเอาโซ่ตรวนเหล็กมาล่ามหัวใจของตัวเองไว้ ทุกวันทุกคืน เรานอนก็คิดตื่นก็จำเจ็บก็ซ้ำเติมไฟแห่งความทุกข์ให้โหมไม่ยิ่งขึ้น พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่าโทสะคือไฟเผาใจ ไฟที่ไม่ได้เผาคนอื่น แต่เผาเราก่อนเผาเราหนักที่สุด เมื่อเราจองเวรจองกรรมไม่ให้อภัยเหมือนเราดื่มยาพิษแล้วหวังให้คนอื่นตาย แต่แท้จริงผู้ที่ถูกพิษกัดกินก็คือหัวใจเราเอง การให้อภัยจึงไม่ใช่การทำเพื่อคนอื่น แต่คือการทำเพื่อตัวเราเอง ไม่ใช่การปล่อยให้คนผิดลอยนวล แต่คือการปล่อยให้ใจเราหลุดพ้น ไม่ใช่การทำเพื่อให้ใครเห็น แต่คือการทำเพื่อให้วิญญาณเราเบา ลองคิดดูสิ ทุกความแค้นเหมือนตะปูที่ตอกลงไปในใจ ทุกความโกรธเหมือนบาดแผลที่กรีดซ้ำลงไปไม่หยุด และทุกการไม่ให้อภัยเหมือนเราลากโซ่ตรวนหนักๆตามติดตัว ไม่มีวันปล่อยไม่มีวันวาง เราจะเหนื่อยล้าแค่ไหน เราจะทรมานเพียงใด แต่ทันทีที่เราเลือกให้อภัย ทันทีที่เราปลดปล่อยโซ่ตรวนเหล่านั้น หัวใจเราจะเบาร่างกายเราจะโปร่งวิญญาณเราจะเป็นอิสระ เหมือนนกที่บินออกจากกรง เหมือนแสงอรุณที่ส่องหลังจากคืนมืดอันยาวนาน พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ประโยคนี้คือหัวใจของการให้อภัย